สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milmilly Channel นะคะ เย้โอ้ ในตอนนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมแล้ว แต่ว่าคุณครูประจำประจำห้องเราเนี่ยเขาดุมากๆเลยแล้วก็เขาชอบอู้ไม่สอนนักเรียนด้วย วันนี้เราจะมาโดดเรียนกับตังหวายกันนะคะทุกคน เย้
เย้
เออเดี๋ยวครูรู้ โอเค
โอเค
ดูสิ
ไปขโมย
ว้ายครูครู
มีตดด้วย
ว้าย ครูน่าเกลียดมากเลยอะเราเปิดประตูแล้วเราไปไม่ได้อะเออเราเปิดประตูไม่ได้
นี่ไงนี่ไงมีท่อตรงนี้อยู่
เฮ้ย เราทำเราขึ้นไปยังไงดีอะ
ต้องเอาโต๊ะมาต่อ
เฮ้ยโอเค ฮึบ อ้าว ยก ขึ้นไป
ไอ้
อุ้ยกระโดด
นี่ขึ้นมาเลย
ฮึบ ฮึบ
อ้าว
ย่าโอเคขึ้นมาแล้ว
อ้าว
ไปเร็วก่อนที่ครูเขาจะรู้ ฮึบ
เงียบๆเลยนะ
โอเคโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย กึ๊บ ตึ๊บอ้า โอ้โหนี่มัน
ไม่นะมิน
นี่โรงเรียนจริงๆนะ อ้า
ทำไมโรงเรียนมัน
เออโรงเรียนมันน่ากลัวมาก
โอ้
อึ๊บ
โอ้โอ้
อึ๊บ
ว้าว
อ้า เว้ยขึ้นมาได้เร็ว อึ๊บ นี่คือปุ่มอะไรอ่ะ เราลองกดนะ โอ้มีควันออกมามีลมออกมา เรามาเร็ว ว้ายบินได้
โอ้ โอ้ว้าว
ว้า
ไปทางไหนต่อ
ว้า
นี่นี่นี่ มินตายเหรออ๋อโอเค
อ๋อ ยังยังไม่ตาย โอเค ขึ้นไปขึ้นไป ต่อไปอันนี้ไปยังไงอ่ะ ว่าขึ้นไปแล้วเหรอ
ขึ้นไปแล้ว
ไหนมีปุ่มกดสวิตช์เฮ้ยมันเป็นลิฟต์ โอเคเรามาลงมานะคะแล้วเราก็ขึ้นไปเลย
ที่โรงเรียนจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่มันเหมือนแบบ ไม่ใช่โรงเรียนอ่ะเนี่ย คือมันเหมือนตำรวจอะไรมันเหมือน สถานีตำรวจมากกว่า มันเหมือนคุกมันเหมือน ที่ไม่ใช่โรงเรียนเหมือนอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่โรงเรียน โอเคอุ้ยฟ้าร้องทุกคน
นี่แล้วเอาบันได
เราจะเอาบันไดอันนี้นะคะเพื่อที่จะต่อขึ้นไป บนท่อค่ะ ตึ๊บอ่ะวางไป ตึ๊บโอ๊ะขึ้น จึ๊บ ตึ๊บ
เร็ว
ไม่ได้อะ
มาเร็วมิน
แค่แค่บันไดใช่ไหม
ใช่
จึ๊บเย้
เย้
ไปต่อไปต่อ แล้วว่านะครูเขาคงไม่ตามเราหรอกเขาหลับขนาดนั้นขนาดเราขึ้นไปกระโดดอ่ะเขายังไม่ตื่นเลย
ครูหลับลึก
ไม่ใช่เท่านี้ อ้าวไม่ใช่อีก ว้า โอ้นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อเราอยู่หน้าห้องเรียนแล้วนี่นาไปไป
เย้เราออกได้แล้ว
ยูฮูไปไป
เย้
อ้า ไม่นะเร็ววิ่งวิ่ง ครูมาแล้วจะหนีฉันไป เราไม่พากดีกว่า
กุญแจกุญแจ
เฮ้ยกุญแจ ครูเข้ามาแล้ว เอากุญแจก่อนฮึบฮึบเย้ได้กุญแจแล้ว ครูเขา ครูเขาเดินครูเขาติดครูเขาติดหน้าต่าง ไปไปตรงไหนอะ อ๋อนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วไขกุญแจเลยเย้ เฮ้ยเรารอดแล้วทุกคนโอ้โห
โอ้ยนี่สนามยิมเหรอเนี่ย
ยิ่งกว่าสนามยิม โอเคอือหือ เสียวมาก กระโดดดึงดึงดึง
เฮ้ยตกใจนึกว่าจะตก
อุ้ยอัน วิโอ้โหนี่กระโดดสูงมาก อันนี้เราจะต้องค่อยๆกระดือ
โอ้ตรงนี้กว้างมาก
ฮึบ โอ้โห อึ๊บ จึ๊บ ต้องมารอเราด้วย
มาแล้ว
โอเคนี่ไง แต่กันแต่โอ้โห นี่มัน ถ้าเราโดนมันจะเป็นยังไงอะเราอยากลองอะ
มาเลย
อ่ะไม่โดน เอื้อ ตุย โอเคเราอย่าลองเลยดีกว่าอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บ ไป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 เย้ อันนี้คือเราไปยังไงเนี่ย เฮ้ยตาหวายโหนไปเหรอแล้วทำไมตาหวายยังค้างเอ้ยตาหวายโหนไปวู้ฮู้ สนุกจัง โอ้มาเร็ว
มาแล้วด้วย
โอเคเดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้ มาเลย
แป๊บนึงมันยังไม่โหลดอ๋อต้องกดนี้ก่อน
เราจะรอตาหวายแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้โอ้โหมีที่กระนี่ไงตาหวายมาแล้วไปเลยว้าวไม่นะอ้าวเราก็ตก ว้า ตกอีกแล้ว เดี๋ยวมันต้องยังไงเนี่ย เอิ่ม ปึ๊บเออได้แล้ว
เย้
ปึ๊บ เฮ้ยตาหวายกำลังจะตามไป คือ เย้
เย้
ไปต่อ มีให้ปีนบันไดเยอะจัง อันนี้คือเราเหมือนจะต้องโยนลูกบาสลงในน้ำถึงเราจะไปได้นะ โอเค เหมือน
โอ้
ใช้ทักษะของเรานั้น
เรา
โยนลงไปเลย เฮ้ยลงแล้ว
เรารอดแล้ว
ใช่ ไปไป เฮ้ยได้มาอะไรเนี่ย
เฮ้ย
คุณครู level up เหรอ ไม่นะครูเขาจับเราได้แน่เลยอ่ะ อ้า เร็วหนี หนี
ไม่นะ
รอเราด้วย เข้าห้องน้ำเหรอโอเค ครูอย่าตามเรามา เปิดประตูเปิดประตู
โอ้โอ้
อ้าช่วยด้วยเปิดประตูอ้าเย้
เย้
ฮึม
ตายตามไม่ได้แล้ว
ตามฉันไม่ได้หรอกไว้ อึ๊บ อันนี้คือ
อุ้ย
อุ้ย
บ้านอีกแล้ว
โยนบาสเหรอ ให้โดนเป้า ปึ๊บอ้าว ไม่โดน เอาใหม่เอาลูกใหม่
เฮ้ยไม่โดน
จึ๊บเออโดนแล้วพอโยนแล้วมีทางอะไรออกมาก็ไม่รู้
นี่แน่
เดินได้เลย ไปไป จึ๊บจึ๊บ
โอ้
โอ้โหนี่มันพัดลมยักษ์ โอ้โห ลอยได้
เลเซอร์
อ้ามีเลเซอร์ ต้องระวังเลยนี่มัน ครูจะไม่ให้เด็กโดดเรียนหน่อยเหรอก็ครูอู้เองอ่ะอ้า โอเค เข้าท่อ อุ้ยตั้งไว้ตกลงไปแล้วอ้า นี่มันเหมือนเขาวงกตเลย
โอ้ยมันตกมาเสียวมากเลย
อึ๊บ โอ้โหแล้วกระดูกเราไม่หักเหรอ
ไม่หักหรอกเราเป็นอมตะ
<laughs> โอเคว้าย
โอ้ย
อุ๊ยนี่คือห้องอะไร
โอ้ยเราอยู่ที่โรงอาหาร
โอ้
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะเด นี่มันนาน ไหน ดูสิ มันจะอะไร เฮ้ยว้ายทำไมเราวิ่งเร็วอะไรขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อโอ้โหตกเรียบร้อย โอเคตอนนี้นะคะตาไหวเขาไปแล้วนะคะเพราะว่าเอิ่มแบตเขาได้หมดแล้ว เราจะต้องหนีออกจากโรงเรียนคนเดียวแล้วนะคะทุกคน อึ๊บ จึ๊บ ไป ว้า ว้า ยากมากเลยทุกคน อึ๊บอึ๊บตรึบโอ้โห ปรึ้ง ยา กระโดด กระโดดโอ้ยทุกคนน่าจะใกล้ถึงแล้วจึ๊บ ไป ยาไม่นะ จะบ้าตาย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บตรึบโอ้โหมันไม่กระโดดสูง ว้า ฮือโอ้โหเกือบตกแล้ว ไม่ ตรึบ อ้านะอ้า อึบโอ้โห กระดึบ กระดึบไปไป นี่อันนี้ยากมากทุกคนจ้าไม่นะ เรามาตกตรงนี้อีกแล้วอ่ะมันเหมือนแบบว่า เออมันไม่กระโดดสูงให้เราอ่ะตรึบเนี่ยปกติเวลาเราเดินตรงนี้ปุ๊บมันก็ต้องกระโดดสูงใช่ป่ะแต่ว่ามาตะกี้มัน มันไม่กระโดดสูงอ้า ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปเอิมกระโดด ไปไปถึง เกินตรงนี้ก่อนนะไป นั่นแหละคือ เย้ทุกคนตอนนี้เราผ่านตรงนั้นได้แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ค่ะดิ เดี๋ยว ครูมาเว้นตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องแข่ง เว้นกับครู ก็มาดิครับ โอเค จึ๊บ ไป อย่าเอา โอ้โหทำไมครูเก่งขนาดนั้นเฮ้ยเราจะต้อง แซงครูยังไงล่ะเนี่ย ฮึบ ไป โอ้ทำไมมันขับช้าขนาดนี้ อี ชนครูก็ไม่ได้ เร็วเร็วเร็วฮึบโอ้ยครู ครูหาเรื่อง ยังไงเราต้องชนะครูให้ได้นะทุกคนโอเค ไป speed speed ไม่ครู ฮ่าฮ่า ไป ยังไงฉันจะไม่นะ ฉันจะต้องชนะครูคนนี้ให้ได้ ครูขี้อู้งานและชอบตดในเวลาที่กำลังสอนอยู่ อ่า ไป เฮ้ยเราจะชนะไหมเนี่ย เราไม่ชนะครูอะทุกคนอึบอ้าวยังยังมีอีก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 ไม่นะ เราไม่ชนะครูว่ะ โอเค เราจะไม่ยอมแพ้ ไปเริ่มกันอีกทุกคนเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะกดไลค์ เลยตอนนี้ แต่ครูเขาขี้โกงครูเขาไปก่อนอะ ไป เนี่ยแล้วคือแบบมันช้ามาก มันช้ามากอุ้ย เดี๋ยวตัวบินเลย เอาใหม่ทุกคน คือมันมันจะยากอะไรขนาดนั้น รอบนี้ต้องทำได้ ต้องทำได้ ไป อา อา ขอร้องขอร้อง ขอชนะเถอะนะ ขอชนะครูด้วย จึ๊บ อึบอึบโอ้โห ทำไมครูเก่งขนาดนั้นน่ะครูไปหรือว่าที่ครูอู้งาน ที่ครูไม่มายอมสอนก็เพราะว่าครูมาฝึกแข่งรถหรออ้า เราจะต้องชนะครูให้ได้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อ้า ขอร้อง ไป ไปไปไป เออทำไมมันขับช้าจัง ไม่นะ โอ้อีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้ยท้อแท้เลยทำไมเราท้อเลยจ้ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอไปแข่งกับครูให้ชนะก่อนนะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ชนะกับการแข่งรถกับคุณครูแล้วนะคะทุกคนเย้ คือแบบเรางงมากเลยพอพอมินอัดคลิปคือไม่ชนะพอเราหยุดอัดคลิปปุ๊บชนะเฉย แบบมันเป็นอะไรไม่รู้ โอเคต่อไปนะคะเรามันจะต้องปีนตรงนี้ ตื้อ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  อึ๊บ แล้วก็กระโดด ไปตามทาง ฮึบ เออคือ ดูสิทุกคนด้านล่างคือแบบมีหนามด้วยอะน่ากลัวมาก เดี๋ยวนะเราเจอกับคุณครูอีกแล้วเหรอ รอบนี้อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวทำไมข้างๆครูเหมือนมีปืน <laughs> เราจะต้องชนะอยู่แล้วด้วย น้ำลายของเราไปนี่เนี่ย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 อ้า ยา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 ยเจ็บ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  ไปเลย พ่นน้ำลายใส่ครูถุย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 อ้าอย่าทำฉันอย่าทำหนู อย่าทำฉันนะ ถุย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 ระเบิดน้ำลายย่าคุณกำลังจะตายแล้วทุกคนคุณกำลังจะตายแล้วหรือเรากำลังจะตายเนี่ย เย้ครูระเบิดโอ้โห เย้ ทุกคนตอนนี้นะคะเราได้ชนะ คุณครูแร้ด้วยน้ำลาย ที่มีสารพิษของเรา เย้ โอเค ตอนนี้เราก็สามารถออกจากโรงเรียนนี้ได้แล้วนะคะยู โอเคต่อไปคือเราจะต้องขึ้นรถโรงเรียนเหรอ เราจะต้องขึ้นรถกลับบ้านนะโอเค ขึ้นเลย อึ๊บนั่งตรงไหนดีนั่งตรงนี้เลย อึ๊บ ฮ่า รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เรา ได้หนีจากโรงเรียนนี้แล้วลาก่อนนะคะ กลับบ้านดีกว่าทุกคน น่าเสียดายที่ตังไว้เขาแบตหมดก่อนนะคะ โอเคเราก็ต้องนั่งรถคนเดียวอย่างเหงาๆเฮ้ยอีกด้านหน้าก็จะถึงบ้านเราแล้วทุกคน เร็วๆหน่อยขับรถเร็วๆ โอ้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วด้านหน้าของเรา ถึงแล้วค่ะ เย้เปิดประตูรถเลย ยูฮูทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ออกจากโรงเรียน ครูพุงย้วยแล้วนะคะทุกคนเย้ เย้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  ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้เล่นแบบไหนก็สามารถเม้นมาได้เลยตอนนี้เราก็แบบว่าออกจากโรงเรียน เอ่ม โรงเรียนได้แล้วนะคะทุกคนยูฮู ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดบอกไปแล้ว <laughs> ลืมโอเคบ๊ายบาย